เมื่อสัปดาห์แรกเราได้สำรวจและรู้จักตัวเองกันแล้ว ในสัปดาห์นี้เรามาเพิ่มความรู้เรื่องอาหารการกิน นั่นคือการกินแป้ง กินรสหวาน รสมัน รสเค็ม ชีวิตที่เร่งรีบในแต่ละวันทำให้การลงมือทำอาหารนั้นเป็นเรื่องยาก ทำให้ประชาชนในปัจจุบันเลือกที่จะกินอาหารสำเร็จรูปหรืออาหารฟาสต์ฟู้ดกันมากขึ้น เนื่องจากหากินง่ายและรวดเร็วทันใจมีให้เลือกเยอะ ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เช่น มีน้ำหนักเพิ่ม ในระยะยาวอาจมีโรคเรื้อรังตามมา ดังนั้นเรื่องการกินอาหารจึงเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราอาจจะไม่รู้มาก่อนเลยว่ากินแบบไหนพอดีและไม่อ้วน จึงจะเหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย
หากเป้าหมายในการเข้าคอร์ส เจ็ด สัปดาห์เพื่อลดน้ำหนักฟิตหุ่นสวยของคุณ คือการตั้งใจลดแป้ง น้ำตาล หรือสารอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตแล้วล่ะก็ คุณคิดผิดค่ะ เพราะในหนึ่งวันเนี่ยคนเราต้องการพลังงานจากอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ยืน วิ่ง หรือว่าการทำงานออฟฟิศหรือไม่ว่าจะทำงานบ้านก็แล้วแต่นะคะ ล้วนแล้วแต่ต้องการได้รับสารอาหารกลุ่มแป้ง น้ำตาล หรือคาร์โบไฮเดรตทั้งสิ้นค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ากาแฟสามแก้วนี้ คาปูชิโน่เย็นต่างกันยังไง แก้วนี้หวานปกติ ส่วนแก้วนี้หวานน้อย และแก้วนี้ไม่หวานเลย ปริมาณน้ำตาลในกาแฟที่สั่งหวานปกติ ยี่สิบสอง ออนซ์ จะได้ถึง ยี่สิบสาม ช้อนชา ในขณะที่ถ้าเราสั่งหวานน้อย เราจะได้รับน้ำตาลอยู่ที่ สิบหก ช้อนครึ่ง ในขณะที่ถ้าเราสั่งไม่หวานเลย เราก็จะไม่ได้รับน้ำตาลที่มีการเติมเข้าไปในระหว่างการชงกาแฟนั่นเองค่ะ ก็คือสั่งหวานน้อยหรือไม่หวานเลยจะดีที่สุดนะคะ และกระแสขนมยอดฮิตในตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นเจ้าครัวซองชิ้นนี้นั่นเองนะคะ ครัวซองชิ้นนี้ขนาดจะหนักประมาณ ห้าสิบ กรัม ให้พลังงานถึง สองร้อย กิโลแคลอรี่ เทียบเท่ากับการกินข้าว สี่ ทัพพีหรือเกือบ สอง จานเลยนะคะ ดังนั้นถ้าจะกินเจ้าครัวซองควรแบ่งกิน สอง ครั้ง เพื่อให้ปริมาณพลังงานที่ได้รับ ไม่ได้รับเกินไปในคราวเดียวค่ะ เราได้ทราบถึงปริมาณพลังงานที่อยู่ในครัวซองชิ้นเล็กๆนี้ไปแล้วนะคะ ขนมอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันก็คือ Honey Toast นั่นเองค่ะ ใน Honey Toast หนึ่ง ชิ้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นปริมาณของ ขนมปังอย่างเดียวเนี่ยจะให้น้ำหนักประมาณ แปดสิบห้า กรัม หรือว่าคิดเป็น สามร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่เลยนะคะ แต่ Honey Toast เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ขนมปังทาเนยอย่างเดียวใช่ไหมคะ มันจะมีท็อปปิ้งอย่างอื่นอีก อย่างเช่นไอศครีม มีน้ำเชื่อม แล้วก็มีผลไม้หรือว่าขนมหวานต่างๆ ก็ลองคูณเข้าไปดูแล้วกันค่ะว่า Honey Toast หนึ่งชิ้นจะให้พลังงานเท่าไหร่ เทียบเท่ากับพลังงาน สามร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่บวกๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรกินในครั้งเดียวหมดเช่นกันค่ะ เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราไม่ควรกินน้ำตาลเกิน หก ช้อนชา หรือว่า ยี่สิบสี่ กรัมนะคะ เราไม่ควรกินน้ำมันเกิน หก ช้อนชา หรือเทียบเท่ากับ สามสิบ กรัม และไม่ควรกินเกลือเกิน หนึ่ง ช้อนชา หรือเทียบเท่ากับโซเดียม สองพัน มิลลิกรัมค่ะ แต่เมื่อในปัจจุบันเราไม่ได้ทำอาหารกินเอง เราไปซื้อผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่วางจำหน่ายตามท้องตลาด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเช็คกันสักหน่อยนะคะว่าในผลิตภัณฑ์ หนึ่ง กล่อง มีปริมาณน้ำมันน้ำตาลเกลืออยู่เท่าไหร่ ในนี้จะยกตัวอย่างเป็นน้ำผลไม้นะคะ เราก็เลื่อนมาดูเลย ตรงฉลากข้างกล่อง จะมีเขียนไว้ว่าจำนวน หนึ่ง หน่วยบริโภค หรือจำนวนที่ควรกินต่อ หนึ่ง ครั้งนะคะ เป็น หนึ่ง หน่วยบริโภค แล้วเราก็สามารถเลื่อนมาดูฉลากโภชนาการได้เลยว่ามีน้ำมัน น้ำตาล เกลืออยู่เท่าไหร่ แต่ในที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยจะเป็นเครื่องดื่ม ก็จะมีแค่ปริมาณน้ำตาล แล้วก็ปริมาณโซเดียมค่ะ แต่เรามีทางเลือกง่ายๆกว่านั้นมาฝากค่ะ ให้สังเกตนะคะ สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพที่มีเครื่องหมายวงกลมนะคะ จะแสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆ ได้มีการลดปริมาณน้ำมัน น้ำตาล เกลือให้เรามาแล้วค่ะ เรียกว่าสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ Healthier Choice สามารถสังเกตสัญลักษณ์นี้เมื่อต้องการเลือกซื้อหรือเลือกกินผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ
นอกจากเราจะควบคุมการกินแป้งหวานมันเค็มแล้ว การออกกำลังกายก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เราสุขภาพดี หุ่นดี ฟิตและเฟิร์มได้ อันดับแรกให้เราเลือกประเภทของกิจกรรมที่เราจะออกกำลังกาย ควรเลือกกิจกรรมที่เราสนุก และก็กิจกรรมที่เราชอบ ลำดับต่อไปคือให้กำหนดเวลาในการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง สามสิบถึงหกสิบ นาที เช่น เราอาจจะเดิน อาจจะวิ่งหรือปั่นจักรยาน และเราปรับระดับความหนักของการออกกำลังกายเพื่อให้ได้ใช้ไขมันในช่วงของการออกกำลังกายระดับปานกลาง ให้เรารู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย แต่ว่าพูดคุยได้จบประโยค สุดท้ายให้เราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสัปดาห์ละ ห้า วัน ขั้นตอนของการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งในการออกกำลังกาย เราจะเริ่มด้วยการวอร์มอัพขยับร่างกายให้อบอุ่น อย่างน้อยประมาณ ห้า นาที ด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนไหว หรือเรียกว่า Dynamic Stretching เป็นการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นแขน ขา และลำตัว ให้มีความพร้อมต่อการใช้แรงที่หนักขึ้นและนานขึ้น ครับในขั้นตอนที่สองนะครับเราจะให้เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบ นาที เช่นอาจจะไปเดิน ไปวิ่ง ไปปั่นจักรยาน หรือซอยเท้าอยู่บ้าน หรือในชีวิตประจำวันเวลามาทำงานแล้วอาจจะใช้การเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ก็ได้ ขั้นตอนที่สาม การคูลดาวน์เป็นขั้นตอนที่สำคัญไม่น้อยกว่าการวอร์มอัพ เนื่องจากเป็นการลดการตึงกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย โดยยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบหยุดค้าง ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาที สัปดาห์นี้โค้ชอยากให้ทุกคนได้ฝึกควบคุมการกินอาหารในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง ข้าวโพด เผือกมัน และเพิ่มเป้าหมายของการออกกำลังกายให้มากขึ้น ตามภารกิจสัปดาห์ที่สอง ในคู่มือ seven Week Fit at Home ทุกคนสามารถดาวน์โหลดไปฝึกได้ด้วยตัวเองง่ายๆ โดยสแกน คิว อาร์ Code นี้ seven Week เชื่อว่าทุกคนทำได้ สู้ๆนะครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook เจ็ดสัปดาห์รอบรู้สู่สุขภาพดี สำนักส่งเสริมสุขภาพกรมอนามัย